สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ พบกันนะครับพระเครื่องทั่วไทยนะครับ ตัวพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องเหมือนเดิมนะครับ 0966614848 นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะพี่นะ องค์ละ 100 บาทเหมือนเดิมนะครับ 3 องค์ส่งฟรีนะครับ ใครไวก่อนได้ก่อนนะครับ ดูไปด้วยรีบโทรไปด้วยเลยนะครับ จะได้ไวนะพี่นะ มาอย่าให้เสียเวลานะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ องค์ละ100เรามี นี่นะครับ รายการพิเศษนะครับ เป็นสมเด็จหยกสีแดงนะครับ วังหน้านะครับ เอาองค์ละ200 บาทนะพี่นะ ได้องค์ละ200 บาทเลยนะครับ นี่ มีทั้งหมด6องค์นะครับ นี่ได้มาทั้งหมด6องค์ แล้วก็มีสิงห์งาแกะตัวหนึ่งนะครับ เอา200 บาทเช่นกันนะครับ นี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะ นี่ สิงห์นะครับ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับเดิมก็พ่อกวย พ่อหอม พ่อกันนะครับ เนี่ยสามหลวงพ่อ นี่ อันนี้เอา200 บาทเนี่ย องค์ละ200 บาทนะครับ ได้องค์ละ200 บาทเลยนะพี่นะ นี่จะเป็นสมเด็จสายวังนะครับ เป็นหยกสีแดงนะพี่นะ นี่ใสนะครับ ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ นี่ โอ้ โอ้โอ้โอ้ นี่ ดูเลยนะพี่ชอบองค์ไหนดูเอาเลย นี่นะครับ องค์ละ200นะพี่นะ องค์ละ200โอ้ยโอ้ย นี่นะครับ โอ้ย ได้องค์ละ200เลยนะพี่ สมเด็จสายวังหยกสีแดง มา เริ่มองค์ละ100กันเลยดีกว่านะครับ มาชมองค์ละ100นะพี่นะ องค์ละ100 บาทนะครับ นี่อาจารย์ฟั่นนะครับ องค์ที่1นะครับ นี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่2เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมพิมพ์ใหญ่นะ แปะหน้ากากกระไหลทองนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่2นะครับ ไปกันต่อองค์ที่3ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับเหรียญครึ่งองค์หลวงปู่ดูวัดสแกเนื้ออัปปาก้าองค์นี้นะครับองค์ที่3องค์ต่อไปมาดูองค์ที่4ก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับพิมพ์หน้าใหญ่นะครับเป็นพิมพ์2หน้านะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่4องค์ต่อไปองค์ที่5ปิดตานะครับเนื้อผงนะครับลงรักปิดทองนะครับ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่5เนื้อจัดๆเลย องค์ต่อไปครับองค์ที่6ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อนายรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้หมายเลขที่6นะพี่นะ องค์ต่อไปครับ7กับ8นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับหลังยันนะครับนี่ มาดู7นะครับ นี่นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าหลังยันนะครับ มี2เหรียญองค์นี้องค์ที่8นะครับ7กับ8นะพี่นะ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่9ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีรุ่นแรกเลยนะพี่นะนี่ปี19นะครับ องค์นี้องค์ที่9ต่อไปครับ องค์ที่10นะครับปิดตาเนื้อผงนะครับปิดทองเดิมๆนะไม่รู้หลวงพ่อเช่นกันนะพี่นะ องค์ละ100 บาทเท่านั้นนะครับ3องค์ส่งฟรีมีราคามีก่อนคลิปองค์ละ200นะครับ ต่อไปมาดูองค์ที่11นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อเน่าๆกันบ้างนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่11ต่อไป องค์ที่12สมเด็จวัดเกตนะครับนี่นะครับ7ชั้นนะครับ องค์นี้องค์ที่12องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่13พระกิ่งนะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่ มียันตรงนี้นะครับองค์นี้องค์ที่13นะพี่นะ องค์ต่อไปครับองค์ที่14ก็จะเป็นเหรียญ โอ้พระเหรียญเก่าปีลึกนะพี่เนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้องค์ที่14องค์ต่อไปนะครับองค์นี้องค์ที่15รูปหล่อหลวงพ่ออะไรเนี่ยหลังยันด้วย หลวงพ่อทบหลวงพ่อเขียนเหรอ หลวงพ่ออะไรไม่รู้นะแต่จะมีแนวโน้มไปทางหลวงพ่อทบนะองค์นี้องค์ที่15องค์ต่อไปครับ16เหรียญพัดยศ นะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับนี่องค์นี้องค์ที่16 องค์ต่อไป17ก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับ องค์นี้องค์ที่18เอ้ยไม่ใช่องค์นี้องค์ที่17โอ้ องค์ต่อไป องค์ที่18เหรียญ หลวงพ่อธรรมรังสี หลวงปู่สุขปลุกเสกอันนี้เดิมๆเลยนะพี่นะองค์นี้องค์ที่18องค์ต่อไป19รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับนี่ปี 2500 นะครับรูปหล่อปั๊มรุ่นแรกนะครับรุ่นโดดล่มนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่19มาดูองค์ที่20กันบ้างนะพี่นะหลวงพ่อเงินนะครับหน้าแปะยิ้มกุวัดขวางนะพี่นะนี่พิมพ์นี้นะครับ หลวงพ่อเงินหน้าแปะยิ้มแบบนี้เขาเรียกว่ากุวัดขวางนะพี่นะองค์นี้องค์ที่20นะครับ ไปกันต่อนะครับ21ขุนแผนนะครับ ขุนแผนไข่ผ่าซีกนะพี่นะนี่พระกุนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่22นะครับพระกิ่งนะครับ พระกิ่งไม่รู้ที่นะครับนี่ก้นมียันด้วย องค์ต่อไป องค์ที่23นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่23องค์ต่อไปนะครับ24บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ กรุใหม่นะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่24องค์ต่อไปนะครับ25ก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อผงใบลานนะครับปิดตาองค์เล็กนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่25องค์ต่อไปนะครับ26หลวงพ่ออะไรเนี่ย น่าจะเป็นทางสายพิจิตรนะพี่ผมว่านะพี่นี่รูปหล่อหลวงพ่อเคลือบวัดดง อะไรสักอย่างป่ะใช่ป่ะองค์นี้26นะครับ องค์ต่อไปนะครับ มาดู27สมเด็จก้างปลากันบ้างนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่27นะครับสมเด็จก้างปลานะพี่นะลงรักด้วย ไปกันต่อ28ปิดตาพ่อแก้วนะครับเนื้อผงจุ่มรักน้ำเกี้ยงนะครับหลังแบบนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่28องค์ต่อไป องค์ที่29นะครับ เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อเก่าๆไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ พระหล่อนะครับน่าจะโซนกรุงเทพนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่29 ต่อไปครับ30อันนี้ก็จะเป็น รูปหล่อรูปหล่อแจกแม่ครัวนะครับหลวงพ่อไปนะพี่นะรูปหล่อแจกแม่ครัวหลวงพ่อไปนะครับนี่หล่อโบราณหล่อเล็กนะครับแจกแม่ครัวหลวงพ่อไปนะพี่นะ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่31ก็จะเป็นปิดตาวัดห้วยจระเข้เนื้อเมฆพัดนะครับ องค์นี้องค์ที่31มาชมองค์ต่อไปกันบ้างนะครับ32นะครับเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับรุ่นแรกนะครับ24997นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่33ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองปี12เนื้ออัปปะก้าเช่นกันนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ34พระรอดทรงเครื่องนะพี่นะนี่ องค์นี้องค์ที่34นะครับพระรอดทรงเครื่องนะครับ องค์ต่อไปมาองค์ที่35ปิดตานะครับอันนี้ไม่รู้หลวงพ่อแก้วเช่นกันหรือเปล่านะครับนี่35ต่อไปนะครับ36ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรนะครับย้อนยุคปี15นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อพรนะครับย้อนยุคปี15นะครับองค์นี้องค์ที่36องค์ต่อไปนะครับ37อันนี้ก็จะเป็นพระเก่าปีลึกนะครับเจ้าอาวาสวัดคลองบุญนะครับ2497เช่นกันนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่37องค์ต่อไป38 39เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับนี่อันนี้พลอยเป็นสีขาวนะครับนี่องค์นี้องค์ที่38 39จะเป็นพลอยสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ38 39ต่อไปครับ40ก็จะเป็นซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกข้างนะครับ องค์นี้องค์ที่40องค์ละ100บาทเท่านั้นนะพี่นะต่อไป41หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับโอ้โหนี่เคลือบอะไรด้วยเนี่ย โอ้โหเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะพี่นะนี่ จะออกเป็นสำริดอมเขียวเอาแล้วนะเนี่ยนี่องค์นี้องค์ที่41ต่อไปนะครับ42พระกิ่งนะครับ หลวงพ่อจาดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะพี่นะเนี่ยกิ่งหลวงพ่อจาดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะพี่นะ หรือว่าหลวงพ่อไม่รู้นะครับ42นะครับต่อไปครับ43ปิดตาเนื้อนะครับนี่หัวจรวดองค์เล็กๆเนื้อผงจุ่มรักปิดทองนะครับหลังยันนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่43 องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่44ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่44องค์ต่อไปนะครับองค์ที่45นะ หลวงพ่อเงินอันนี้จะออกวัดทุ่งน้อยนะครับนี่นะครับหลวงพ่อเงินอันนี้ออกวัดทุ่งน้อยนะพี่นะ องค์นี้นะครับองค์ที่45เอกลักษณ์ของเขาเลย ต่อไปครับ46นะครับพระชัยนะครับพระชัยนะครับเนื้อออกสำริดนะครับ นี่ใครรู้ใครชอบจัดไปเลยนะพี่นะองค์นี้องค์ที่46องค์ต่อไปนะครับองค์ที่47ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับ นี่นะครับจังหวัดพิจิตรนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเขียนเนื้อทองแดงนะครับ47ต่อไปนะครับ48สมเด็จหลังตาแผ่นดินนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่48นะครับ องค์ต่อไปครับ49สมเด็จแจวเรือนะครับนี่องค์นี้องค์ที่49นะครับสมเด็จแจวเรือหลังยันนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่50ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่100เดียวนะครับอย่าลืมนะครับ0966614848ตามนี้เลยนะ ต่อไปมาชม51หลวงปู่ทวดนะครับนี่เนื้อออกสำริดหรือขันลงหินนะครับพิมพ์หลังแบบนะพี่นะองค์นี้นะครับองค์ที่51ต่อไปนะครับ52แหวนนะครับนี่แหวนเก่าไม่รู้ที่นะครับถักนะครับแหวนพิรอดนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่52ต่อไป53ปิดตาหลวงปู่สุขนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับขึ้นสนิมแล้วนะในขึ้นไข่ขึ้นสนิมแล้วนะครับองค์นี้องค์ที่53นะครับ องค์ต่อไป54รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อออกขุมสนิมนะน้ำหมากนะพี่นะองค์นี้องค์ที่54องค์ต่อไปนะครับองค์ที่55ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะครับนี่ องค์ต่อไป องค์ที่56นะครับสมเด็จนะครับวัดระฆังเนื้อเน่านะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่56องค์ต่อไปนะครับองค์ที่57บางขุนพรหมนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับกรุเก่านะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะพี่นะองค์นี้องค์ที่57องค์ต่อไปนะครับองค์ที่58พระหล่อโบราณนะครับสำริดกับเงินนะพี่นะนี่ ไม่รู้ที่ไหนนะครับ58องค์ต่อไปนะครับ59หลวงปู่ทวดเตารีด05นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่59นะพี่นะ ไปกันต่อนะครับ องค์ที่60ปิดตานะครับ เนื้อผงลงรักปิดทองนะพี่นะนี่ เนื้อเก่าจัดเลย องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่61ก็จะเป็นเหรียญหลวง ปู่ดุลนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ นี่ด้านหลังเป็นพระหลวงพ่อ พระชัยนะพี่นะ61ต่อไป องค์นี้62เหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่62องค์ต่อไปครับ63ปิดตานะครับ นี่นะครับ เนื้อออกสำริดนะครับนี่องค์นี้องค์ที่63นะครับ เก่าๆเลย ไปกันต่อนะครับ64ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีอายุยืนนะครับ ปี17นะครับนี่องค์นี้องค์ที่64องค์ต่อไป65เหรียญหลวงพ่อพานรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ปี19องค์นี้องค์ที่65องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่66ก็จะเป็นเหรียญหล่อเสมานะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ชาวบ้านนะครับ เนื้อเก่าจัดๆแบบนี้เลยนะครับ องค์ที่66องค์ต่อไปมา67เหรียญหลวงพ่อเหลงนะครับ เนื้ออัปปาก้ารุ่นแรกนะครับ องค์นี้องค์ที่67ไปกันต่อนะครับ68ปิดตาเนื้อผงคุกรักนะครับ นี่นะครับ68 69ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมรังสีนะครับ เนื้ออัปปาก้าปี02นะครับ องค์นี้องค์ที่69องค์ต่อไปครับ70เหรียญหลวงพ่อตาบนะครับ เหรียญกระไหลเงินหลวงพ่อตาบนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่70นะครับ ต่อไปนะครับ71ปิดตาเนื้อผงนะครับ นี่มีคราบลักโบราณเลยนะครับ เก่ามากนะครับนี่71องค์ต่อไปนะครับ72พระกิ่งนะครับนี่ด้านหลังมีคำว่า7นะครับ น่าจะเป็น7รอบนะ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ72องค์ต่อไปนะครับ73ก็จะเป็นเหรียญไทยฮ่องกงนะครับนี่ หลวงพ่อเกษมหรือเหรียญแปะปลุกเสกเป้าไม่มั่นใจหรือว่าเหรียญศาลเจ้าที่ไหนนะพี่นะ ต่อไป74เหรียญใบสาเกหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ องค์นี้ออกปี09นะพี่นะ74องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่75พระรอดพิมพ์เล็กนะครับ สวยๆนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่75 องค์ต่อไปนะครับ76ก็จะเป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่76องค์ต่อไป77นะครับนี่ฐานแซมเนื้อเน่าๆนะครับองค์นี้องค์ที่77องค์ต่อไปครับ78พิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่78นะพี่นะ องค์ต่อไปนะครับ79ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสานะครับนี่นะครับ79ต่อไปครับ80ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่80องค์ต่อไปนะครับ81นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อเน่าๆอีก1องค์นะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่81ต่อไปครับ82พระร่วงยืนตอนะครับนี่มีคาบกุด้วยนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะพี่นะองค์นี้องค์ที่82ไปครับ83ชินราชอินโดจีนหน้าเสา5นะพี่นะนี่องค์นี้นะครับองค์ที่83มีโค้ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ84เหรียญ เสมานะครับ25ศตวรรษนะพี่นะองค์นี้องค์ที่84องค์ต่อไปนะครับ85เหรียญโชคดีนะครับ กระไหลเงินนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญกลมใหญ่นะพี่นะองค์นี้องค์ที่85องค์ต่อไปครับ องค์ที่86นะครับสมเด็จนะครับน่าจะเป็นพิมพ์เกตบัวตูมนะครับนี่องค์นี้องค์ที่86องค์ต่อไปครับ87นะครับเหรียญสมเด็จโคสาจารย์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่87องค์ต่อไป88ปิดตานะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อกล่อมหรือเปล่านะพี่นะนี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่89นะพี่นะ สมเด็จนี่พิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อเน่านะครับ องค์ต่อไปครับ90เอาพิมพ์อะไรดีเนี่ย เอาเนื้อเน่าๆดีกว่านี่ใครชอบเนื้อเน่าๆแบบนี้พิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่90นะครับ เอาให้ครบ100องค์ดีกว่าต่อไป91หลวงปู่เผือกขุดสะเล็กนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่91นะพี่นะ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่92พระผงสุพรรณนะครับพิมพ์หน้าแก่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่92 องค์ต่อไปครับ องค์ที่93นะครับ โอ้ย นี่ดีกว่าหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อเมฆพัดนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่93ต่อไปครับ94รูปหล่อหลวงพ่อเดิมพิมพ์คอตึงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่94รูปหล่อปั๊มนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่95นะครับหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายใหญ่นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่95องค์ต่อไปครับ องค์ที่96นะครับ วัดระฆังนะครับฐานแซมหรือพิมพ์ใหญ่นี่พิมพ์ใหญ่เนื้อเน่าๆนะครับ96ต่อไป97ดูสมเด็จนะชอบเนื้อเน่าๆจัดไปให้จัดให้เลย นี่97นะครับนี่97พิมพ์ใหญ่เช่นกันนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่98นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่98องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่99นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อยิดนะนี่ นะครับ มีกิ่งด้วยนะพี่นะนี่ องค์สุดท้ายองค์ที่100นะครับ สมเด็จเนื้อเน่าๆนะครับนี่องค์นี้องค์ที่100อย่าลืมนะครับนี่สมเด็จสายวังหน้านะพี่นะนี่เป็นหยกสีแดงนะครับ องค์ละ200นะครับ แล้วก็สิงห์นะครับงาแกะนะครับในสาริกาองค์ละ200นะพี่นะ มีแค่นี้แหละครับ 0966614848 นะครับสวัสดีครับ